คุณสัตย์คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านคีรีวงศ์ในอำเภอลานสกาครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเดี๋ยวอีกสักครู่ ผมจะต้องตามชาวบ้านเข้าสวนผลไม้ไปเก็บมังคุดดิบๆเอามาทำอาหารพื้นบ้านของที่นี่เราต้องตามผมไปดูครับ วันนี้ผมต้องนั่งรถจักรยานยนต์วิบากเข้าไปในสวนผลไม้ของพี่มนชาวบ้านท่าออกในตำบลกำโลน หรือบ้านคีรีวงศ์หมู่บ้านที่มีอากาศบริสุทธิ์มากที่สุดในประเทศไทยนั่นเองครับ พี่มนจะพาผมไปเก็บลูกมังคุด แต่การเก็บลูกมังคุดของเราวันนี้จะเป็นลูกมังคุดดิบๆเท่านั้นครับ วิธีการเลือกเก็บมังคุดพี่มนจะสังเกตจากกลีบด้านบนลูกมังคุด รวมถึงสีผิวของลูกมังคุด แต่สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจชาวบ้านที่นี่ เวลาเขาเก็บมังคุดส่วนใหญ่จะต้องปีนขึ้นไปเก็บ ใช้ไม้สอยลูกมังคุด โดยจะมีถุงผ้าเอาไว้ใส่ลูกมังคุด หรือผลไม้ขนาดเล็ก ซึ่งถุงผ้าแบบนี้ครับ จะพบเห็นได้ที่นี่เพียงแห่งเดียวเท่านั้นครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นมังคุดคัด หรือมังคุดดิบที่เราจะเอาไปทำอาหารพื้นบ้านวันนี้ ชาวบ้านที่นี่เขาจะไปแกงครับเนี่ยครับคืออย่างนี้ มังคุดมันอยู่บนอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราจะเห็นได้ไงว่ามันดิบแล้วมันใช้ได้ไม่ได้
อ๋อ เราขึ้นต้นไม้เราเห็นอยู่บ
อ่า
นในระดับสายตาเราจะเห็นลูกลักษณะอย่างนี้เราจะเห็นหูมันอ้าอยู่
อ่าอ่า ครับ
เนี่ยหูมันจะพองอยู่พองแล้ว
อ๋อครับ อืม
พองเนี่ยพูดเริ่มแก่แล้วเนี่ยเริ่มแก่แล้วก็
อ๋อ หมายถึงว่าไอตัวนี้อ่ะพอมันเริ่มงองอแบบเนี้ย
อ่า อ่า ใช่
นั่นคือใช้ได้เก็บเลย
ใช้ได้แล้วก็เอาไม้สอย ใส่ไปใส่ปุ๊บปุ๊บบิดทีนึง
บิดทีหนึ่ง
พอร่วงปุ๊บมันใช้ได้เลยแต่ถ้าบิดสองครั้งยังติดอยู่แสดงว่ายังใช้ไม่ได้
บิดโป๊ะหนึ่งนี่ หรือบิดเนี่ยต้องได้เลย
ออกเรียบร้อยเลย ถ้าเป็นมังคุดอ่อนอ่อนแกงไม่ได้นะไอ้ยางตรงเนี้ยจะไหลออกมาเหลืองเลยนั่นนะมังคุดแกงไม่ได้
อ๋อ นั่นยังอ่อนไป
อ่อนอ่อนข้างในเนื้อมันน้อย
อ่า
เนื้อมันยังไม่มีเนื้อมีแต่เปลือก
ครับ และนี่ครับวิธีการดูครับ
กีบ
ชาวบ้านเขาสอนมาว่า ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่ามังคุดในนั้นเนี่ย
มีกี่กีบ
จะมีกี่กีบ
นับ
ให้ดูจากที่นี่ครับนี่ครับ
นี่นับดูหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ห้า
อย่างลูกนี้อย่างนี้มี5กีบ
อันนั้น
อย่างลูกนี้มี6กีบ ฉะนั้นเราแกะมาในนี้จะต้องมี6กีบ
อ่า มีครบหกกีบ
นี่ครับเป็นวิธีการดูแต่ถ้าถามว่าจะดูยังไงที่มังคุดแก่เอ้ยมังคุดดิบหรือมังคุดคัดที่กินได้คือนี้ครับมันจะต้องงอๆงี้ถูกไหมพี่
ง่ายๆ อ่าอ่าอ่า
หูมันจะอย่างนี้มันงอๆขึ้นมายางก็ไม่มีด้วย
ยางไม่มี ยางที่คั่วจะไม่มี อ่า
ถ้าเกิดว่าหูมันเป็นแบบนี้สมมติพอเราไปบิดมาเนี่ย
อ่า
มันหล่นมาแต่มียางนี่แสดงว่ายังอ่อน
ยางอ่อนอ่อนอ่อนไม่เอาไม่แกง
แล้วก็ไม่เอา อ๋อเทคนิคมันเป็นอย่างนี้ครับ
สังเกตง่ายๆครับมังคุดแก่ ลูกมันออกสีเขียวแล้วก็ดูที่หูมัน
อืม
หูมันจะอ้าพองเขาเรียกพองภาษาใต้เรียกพอง
อ่า
พองทั้ง4อันเลยลักษณะลูกโตแล้วก็พอเวลาสอยมายางที่ขั้วจะไม่มี
อื
ใช่ไหมยางไม่มีแสดงว่ามังคุดที่พร้อมที่จะแกงได้แต่ถ้ามียางไหลเหลืองออกมาใช้ไม่ได้
ม อ๋อ นั่นยังอ่อนไป
อ่อนไปคือแกงไม่ได้ครับลักษณะที่แล้วลูกอย่างนี้คือพ้นแล้วแกงไม่ได้เหมือนกันใกล้สุกมากเกินไป
อ่า อันนี้ใกล้สุกแล้ว
คือมีรสหวานแล้ว
อืม
ครับมันจะไม่กรอบแล้วเนี่ย
อืม
ทิ้งอีกไม่กี่วันก็เริ่มดำดำทานได้แต่มังคุดแกงเรา
อืม
จะลูกลักษณะเนี้ยเขียว
ถ้ามังคุดอย่างนี้เนี่ยพี่มันอายุประมาณสักแค่ไหนอะไรยังไงสักกี่วันกี่เดือนพี่พอจะรู้
โอ้ผมก็เดาๆเอานะประมาณตั้งแต่ออกดอกเลยก็รวมๆ3
อ่า
เดือนแหละ
3 เดือนก็น่าจะมาเป็นขนาดนี้
ครับ ครับผม <laughs> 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 <laughs>
อืม <laughs> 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 <laughs>
<laughs>
ดูยังไง
ดูก็ดูที่หูมัน หูมันจะยกขึ้น
อ่าอ่า
หูผิวมันจะยกขึ้น แล้วก็เราดูว่าสีผิวมันยังไง
อืม
ถ้าโอเค เราก็เลือกแล้วก็มาคัดโดยใช้มีด แล้วก็ใช้น้ำ
คัด
ความหวานของเนื้อมังคุดอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช้น้ำตาลมันจะไม่ต้องใช้น้ำตาลหรือว่าใช้การปรุงแต่ง
ครับ อ่า
ดังนั้นใช้น้ำธรรมชาติ
พอ เราคัดเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ แล้วก็มาใส่
เริ่มแรกก็เห็น ตั้งน้ำก่อน้
ตั งน้ำใส่เครื่องแกง
อ่า
เครื่องแกงส้มนะคะ เครื่องแกงส้มก็คือ
พริกแกงส้มนี่มันมีอะไรบ้างอะพี่
แกงเหลืองค่ะ
พริกแกงส้มมันมีอะไรบ้าง
ก็มีพริ
ส่วนผสมมัน
กแห้ง
อ่า
กระเทียม หัวหอม ขมิ้นขมิ้นขาดไม่ได้นะคะตำแล้วก็เอากะปิใส่ไปนิดนึง
อืม
ก็เอาใส่ในหม้อที่เราตั้งน้ำไว้ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ปลา น้ำมันเริ่มเดือดนะคะ ปลามันจะเริ่มสุกเราก็ใส่ผัก
อ๋อ
ใส่พวกผักก็คือ
ไอตัวมังคุดใส่ตัวมังคุดคัดอืม
มังคุดอะค่ะมังคุดคัดอะค่ะ ก็มันก็สุก ต้มจนเนื้อมันสุกอะค่ะ แล้วก็ชิมรส
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเนื้อมันสุก
ใส่ไอ้นั่นด้วยนะคะ อย่าลืมใส่ส้มแขก
ไอ ไอส้มแขกอืม
ถ้าใส่ไม่ใส่ส้มแขกรสชาติจะไม่
แล้วเราจะรู้ได้ไงพี่ช่วงที่เราต้มว่ามังคุดคัดมันสุกแล้วไม่สุกแล้วเราดูยังไง
เนื้อมันค่ะ เนื้อมันปกติมันจะขาวขุ่น พอสุกมันจะขาวใส
อ่า อ๋อง่ายๆเลยแค่นั้นเอง
ง่ายๆ
บอกว่าตามกฎหมาย
แกงส้มมังคุดถือว่ามีต้นกำเนิดมาจากที่นี่ครับ เพราะว่าพื้นที่อำเภอลานสกามากกว่า90%เป็นสวนผลไม้ทั้งหมดครับ ซึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านในสมัยก่อน ได้คิดค้นอาหารจานนี้ขึ้นมา โดยใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายๆจากสวนผลไม้ และปัจจุบันนี้ครับ หาคนรู้จักหรือทำอาหารพื้นบ้านจานนี้กันเป็นหายากเข้าไปทุกทีแล้วครับ
มันไม่มีเยอะไง คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็น อาหารพื้นบ้านเก่าแก่โบราณของคนที่คีรีวงศ์ครับบ้านคีรีวงศ์เลยนะเขาบอกว่าต้นกำเนิดมาจากนี่ครับ ที่เรากินวันนี้เนี่ย คนนี้นี่เขาเรียกว่าแกงมังคุดคัดครับ แกงมังคุดคัดก็คือเป็นแกงเอามังคุดดิบๆมาปอก แต่วันนี้พี่ไรที่ปอกให้เราเนี่ยก็เป็นมังคุด เป็นการปอกแบบที่สมัยโบราณเขากินกันเลยนะครับคือจะปอกไม่เอาเปลือกออกหมดจะให้ติดไว้ด้วยถามว่าทำไมเขาบอกว่าคนเก่าแก่สมัยก่อนเนี่ยพอเขากินเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะเป็นยาจะไปช่วยระบายช่วยสร้างนู่นนี่นั่นอะไรให้ร่างกายเรา ซึ่งตัวแกงมังคุดคัดเนี่ยที่ผมดูวิธีการทำเมื่อกี้พี่ไรก็ทำไม่ยากนะฮะ เพราะว่าใช้แค่ตั้งน้ำใช้พริกแกงส้ม พอรอให้เดือดเสร็จใส่มังคุดไปใส่ปลาแล้วก็เอาส้มแขกลงไปปรุงรสแค่นั้นเองได้มะนาว ปรุงรสด้วยน้ำปลาเป็นหลักแค่นั้นไม่มีอะไรเลยรสชาติจะเป็นแบบแกงส้มเลยนะครับ แต่เวลาพอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยตักมังคุดกินมาแล้วเนี่ยมันจะมีหวานของมันซึ่ง มันจะ แปลกๆรสชาติแต่มันจะอร่อยแบบแกงส้มซึ่งจะมามีหวานของตัวมังคุดเนี่ยตัดถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองชิมอาหารโบราณเก่าแก่ที่นี่นะครับต้องมาที่นี่ครับบ้านคีรีวงศ์ตำบลกำโลนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ